สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ป่าคือแหล่งอาหาร แหล่งพึ่งพาอาศัยของสัตว์นานาชนิด และช่วยลดภาวะโลกร้อน แต่เราอยู่ในเมืองกรุงอย่างนี้จะสามารถสัมผัสและเรียนรู้เรื่องป่าได้อย่างไร เดี๋ยวไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ หากพูดถึงพื้นที่ป่าในประเทศไทย เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสอง ล้านไร่ คิดเฉลี่ยจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พบว่าลดลงเฉลี่ยปีละกว่า หนึ่ง ล้านไร่ สาเหตุมาจากการบุกรุกทำลายป่า ดังนั้นจึงเกิดการปลูกฝังจิตสำนึกรักป่าผ่านโครงการต่างๆ เช่นการปลูกป่าในกรุง บนถนนสุขาภิบาล สอง เพื่อให้คนเมืองได้เรียนรู้ป่า และเกิดจิตสำนึกในการช่วยกันปกป้องป่าต่อไป คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหากเราเข้าใจและช่วยกันดูแลด้วยการปลูกป่าในใจคน ป่าไม้ของเราก็จะยังคงอยู่ต่อไป กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ